โอเคครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับไต่ rank ช่วงต้น season ยังไงนะครับให้ขึ้น rank แดงนะครับแบบโซโล่นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในตัว rank ID ได IV ด้วยนะครับซึ่งผมไปยืมจากน้องหัวแคนผมมานั่นเองนะครับผมก็มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับคือทำไมผมไม่ไต่ใน rank แดงนะคือใน rank แดงมันสุ่มเจอไม่ตึงเท่า rank ไดนะครับอันนี้จากที่ผมเล่นจริงๆนะคือมันไม่ตึงเท่า rank ไดครับ rank ไดอาจตึงนะตึงกว่า rank แดงที่ผมขึ้นมาอีกนะตอนนี้นะครับโอเคครับก่อนอื่นที่จะเข้าไปดูคลิปเนี่ยก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องไปดูเจ้าตัวเรื่อง skill ของตัวละครเลยที่เราจะต้องเอาไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย เริ่มจาก skill แรกนะครับที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวโคโน่นะครับซึ่งมันจะสร้าง barrier มานะครับซึ่งมันจะเป็นพลังป้องกันให้เรานะครับ600หน่วยนะครับผม ก็จะมีแบบ คือ cooldown มันเนี่ยจะอยู่ประมาณ8วินะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เราด้วยนะแต่ cooldown แบบเวลา skill จะรีมาอีกทีนี่ก็คือจะนานนิดนึงครับมันก็ไม่นานนิดนึงหรอกมันก็นานเลยแหละครับประมาณเกือบ3นาทีนะทุกคนนะ ก็คือถ้าว่าทำไมผมไม่เอาลิงไปนะบางคนสงสัยนะครับคือผมคิดว่าลิงอ่ะเหมาะแก่การเล่นดูโอหรือว่าเล่น4มากกว่านะครับไม่เหมาะแก่การเล่นโซโล่นะสำหรับผมนะคือมันยืน trade แบบโคโน่ไม่ได้นะคือโคโน่มันยืนโล่งๆมันสามารถ trade ได้ใช่ปะล่ะมันชัวร์กว่าลิงไงครับลิงก็คือแบบโดนปืนยิงใส่พุ่มหญ้าแล้วก็กลับร่างมาเป็นคนเฉยเลยโอ้งงเลยผมก็เลยไม่เล่นเลยฮะผมก็เลยใช้เป็นโคโน่เหมือนเดิมนะมันก็ยังเล่นได้นะครับก็แนะนำเลยนะสำหรับโคโน่นะครับ skill ต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว skill เคลลี่นะอุ้ยเกมก็เชิญมาเคลลี่เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เรานะครับแล้วก็มันจะมี damage ความเสียหายเป็นสีแดงนะครับทุกคนก็คือเป็น damage โบนัสพิเศษนั่นเองนะทุกคนคือมันจะแรงกว่า damage ปกตินั่นเองนะครับ skill ต่อไปนะครับก็จะเป็นพาโลมาครับซึ่งจะเก็บกระสุน AR ได้ประมาณ180 เมตรนะครับผมประมาณนั้นเลยครับเขาเรียกว่านัดนะแต่ผมเรียกว่าเมตรทุกคน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นกระสุน AR นะเล่นเป็นจำพวก VSS หรือว่า snipe ปืนโกงๆนะครับก็สามารถเปลี่ยนจากเจ้าตัว skill ของพาโลมาเนี่ยจะใส่เป็นเจ้าตัวฟอร์ดก็ได้นะครับฟอร์ดก็คือจะเล่นนอกหมอกได้นานขึ้นนั่นเองนะครับวง1วง2วง3นะครับสบายๆเลยนะทุกคนนะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่เอา skill ฟอร์ดดีกว่าเอาอย่างอื่นนะครับก็จะใช้เป็นเจ้าตัวฮายาโตะได้ครับฮายาโตะคือเวลาเลือดลดประมาณ 10% เนี่ยคือมันจะเจาะเกราะแรงขึ้น 10% นะครับผมก็คือยิ่งเลือดลดยิ่งเจาะเกราะแรงนั่นเองนะครับผมก็เหมาะแก่สายแบบไปยืน trade หรือว่าสายบูนะแบบเวลาจะเข้าชาร์จนะอันนี้ก็เหมาะนะครับแต่ผมจะใช้เป็นเจ้าตัวพาโลมานะเพราะว่าผมเล่นกระสุน AR ครับให้มันเก็บยาได้เยอะๆนั่นเองนะ skill ต่อไปครับก็จะเป็นเจ้าตัวโมโคครับซึ่งผมจะเอาไว้ mark ตำแหน่งของศัตรูนะครับเวลาเรายิงเนี่ยเราจะได้รู้ว่าศัตรูเนี่ยจุกไปทิศทางไหนนะครับว่าคือเราจะได้จับจูดไงครับแบบว่าถ้าเราสู้ไม่ได้เราจะถอยเราก็จะรู้ว่าศัตรูเนี่ยเขาจะ คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะก็อยู่ในเกาะสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับไม่แนะนำให้เล่นในแดนชำระบาปนะทุกคน ก็คือเมืองต้นเครื่องนี่ผมก็จะไม่โดดตลอดนะคือเกมนี้เนี่ยผมเล่นในตัวน้องนะครับผมก็คือแรงได AV นะคือมีคนขอมาด้วยแหละว่า สอนเล่นในแรงได AV หน่อยพี่โอเคครับจัดไปฮะ เกมนี้เราต้องดูก่อนว่าเราจะโดดไหนรู้สึกว่าฝั่งเคปทาวก็ประมาณ 40% ฝั่งหอดูดาวก็ 60 นะครับถ้าเราโดดฝั่งหอดูดาวเนี่ย คนก็อาจจะเยอะ ไม่เยอะยี่คนก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไกลเส้นเครื่องบินอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมไปหอดูดาวแล้วกันตอนแรกว่าจะไปสนามยิงเป้านะแต่ไม่ไปดีกว่าครับ คนน่าจะโดดเยอะนะผมอาจจะไปฟาร์มที่หอดูดาวแล้วก็ไปเล่นลงเก็บเครื่องบินแล้วก็นั่งแคมป์ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปคาโตริซิว่าครับเพื่อลงที่ดีครับทุกคนเราก็ต้องดูว่ามีคนบนหัวเราหรือเปล่านะ คือเราต้องเอานกนะครับเราต้องไปที่ขอบแมปให้ไวที่สุดนะทุกคนมีคนนึงครับ บนขวามือ น่าจะอยู่เขาน่าจะเล่นสนามยิงเป้านะทุกคนคงไม่ไปกับเราหรอกดูจากท่าทรงละ โอเคมีตัวหนึ่งตรงนั้นปะรีบดีดเลยเฮ้ยจะกดตีหมัดทำไมล่ะดีตรงๆนะฮะ พอดูดาวมันเล่นยากนิดนึงนะเวลาเราโดดมาผมแนะนำว่าให้โดดมาตรงที่แลกของนะครับ แบบเวลาเราเก็บเหรียญได้นะเราไม่มีเกาะเราก็แลกเกาะนะแล้วก็ไปสู้กับเขาได้นะดีกว่าเราไปลงแบบท้ายๆนะครับหรือว่าฝั่งนู้นอะฝั่งที่เครื่องดีดจะไปลงเก็บเครื่องบินนะมันจะไม่มีตู้แลกของนะครับเวลาคนมาเทรดกับเราเนี่ยเช่นเขาไม่มีเกาะเราก็เทรดสบายใช่ปะ แต่ถ้าเรามาเล่นฝั่งนี้เนี่ย เรามีแบบตู้แลกของนะเราจะมาแลกเอาเกาะซื้อปืนหรือว่าซื้อไอ้วอลนะครับมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายนะ จังหวะนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้ก็ไม่ได้ตึงมากนะทุกคนคือมันไม่ตึงทุกเกมหรอกครับมันอยู่ที่ว่าเราน่ะจะพลาดหรือแบบว่า คือเราจะ save แต้มตัวเองได้มากแค่ไหนนะครับทุกคน ระหว่างฟาร์มนะครับผมแนะนำนะให้เราเนี่ยตั้งใจฟังเสียงดีๆนะครับบางทีอาจจะมีเสียงแปลกปลอมนะทุกคนนะแบบว่ามีเสียงคนมาเดินข้างๆเราอะไรอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็สังเกตดูคนดีๆนะครับหันซ้ายหันขวาก็ได้ครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะรีคลิปฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำ อยฝั่งรถเก็บเครื่องบินมาทุกคน ได้ยินเสียงเขาอยู่แถวนี้อ่ะ บ้านแดงหรือเปล่าวะ มีระเบิดลูกเดียวด้วยนะยังไม่อยากจะใช้นะทุกคนเสียดาย เพราะว่าระเบิดช่วงท้ายเกมเล่นได้แต่ต้องใช้เช็คแล้วแหละ ปึ๊บเฮ้ยมีเสียงเก็บเสียงมาด้านหลังผมตรงป้อมหรือเปล่าวะ สะพานก็ไม่ใช่ทุกคน ปะเดี๋ยวเราไปเถอะเราไม่เห็นตัวเขาต้องรีบออกไปครับเพราะว่า21คนมันลบนะมันจะเสียเวลาเราในการเก็บแต้มนะครับถึงว่าจะลบน้อยก็ตามนะ อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอยู่ในไอ้คลองน้ำเนี่ยทุกคน เจอแล้วอยู่หลังหินนะ โอเคเหมือนเขาจะเล่นเก็บแต้มเหมือนกันเดี๋ยวเราผมรีบออกดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่าทุกคน เราต้องรีบวิ่ง เราจะไม่เสี่ยงเดี๋ยวเราจะไปดักหน้าวงกันเพราะว่าวงบีบแล้วฮะ ยาเรามีแค่11กล่องนะเราไม่มีรถด้วยเราไปรอเล่นในวงดีกว่าไปฮะ ตอนนี้19คนแล้วโอเค ยังไม่ได้สักคิวยังไม่ได้สัก damage เลย ทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมอุ้มเมอร์แบบทำคลิปแบบลีๆไม่ตัดให้ดูคือถ้าผมตัดอะทุกคนจะไม่รู้ไงว่าการไต่แรงทั้งหมดของผมเนี่ยเป็นยังไงนะผมก็เลยลีๆนะทุกคนอาจจะลายตานิดนึงนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่เล่นดีกว่าในหอนาฬิกา เมื่อกี้ผมเห็นคนนะตรงหอนาฬิกาไอ้ตรงฝั่งบ้านสองชั้นอะแต่ผมไม่ได้เปิดนะทุกคน เพราะว่าถ้าผมเปิดเนี่ยผมเข้าวงยากแน่นอนดังนั้นผมไม่เปิด เขาก็ไม่เห็นผมนะผมก็รีบรีบเดินเดินมาแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเล่นตรงบ้านเขียวก่อนนะฮะ ระวังคนไว้ครับบางทีอาจจะมีคนนะโซโล่อะไรก็เกิดขึ้นได้เช็คกับดักระเบิดเรียบร้อยไปขึ้น โอเคเดี๋ยวเรามารอดักตัวที่เขาอยู่ลงเก็บเครื่องบินก่อน เขาอาจจะเดินมาฝั่งนี้นะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเล่นเป็น AK นะเพราะว่าผมคิดว่า AK เนี่ย damage แบบเราเล่นอัดตัวนะมันแรงนะทุกคนนะ แรงจัดๆนะ damage ครั้งละ 30-40 อะโคตรเยอะ ตอนนี้หมอกเริ่มบีบอุ้ยมาแล้วว่ะปึ๊บ เฮ้ยเขาแปลงร่างเป็นลิง เนี่ยทุกคนเห็นปะที่ผมบอกว่าเป็นลิงเนี่ยมันแบบเวลาโดนปืนยิงปุ๊บมันก็จะกลับละกลายร่างเป็นคนนะ มันยังไงอ่ะผมไม่รู้นะมันไม่ค่อยเหมาะกับ1-1นะ นี่คนนั้นขอล็อกหัวเราวะไม่โผล่หรอกมาเถอะ แต่ก็งงนะครับเมื่อกี้ไม่ตายเข้าหัวนะเสียดายว่ะ ผมยังไม่เปิดนะตอนนี้นะเพราะว่ายังมีคนนึงนะครับอยู่หอนาฬิกากับเรานะ เราจะไม่รีบเล่นกระโดดลงไปชาร์จเขานะเราจะเล่นใจเย็นๆครับช่วงต้นซีซั่นเนี่ยเราต้องใจเย็นให้มากที่สุดนะ อย่าเล่นแบบใจร้อนฮะ เอากี่คิวได้คือเอาก่อนขอให้แรงบวก ตอนนี้ผมไปก่อนนะผมรีบเข้าวงก่อนรู้สึกว่าวงแบบนี้เล่นยาก เฮ้ย มีตัวนี้ไงตัวนี้แหละ กดเลยฮะคุยโคโน่วะมาดิ เจาะผมบอกเลยว่า AK เจาะโคโน่โคตรแรงทุกคน บวก skill ที่ผมมี ก็ไม่มี skill อะไรหรอกทุกคน <laughs> skin โอเคตั้งให้บอลแบบนี้แล้วก็รีบออกไปฮะ ผมจะถอยก่อนนะผมจะรีบเข้าไปเล่นในวงก่อนนะ วงแบบนี้เล่นยากแน่นอนครับโล่งๆเดี๋ยวผมตั้งไอ้วอลอีกกันแล้วกันกันไว้ก่อน ดูนะครับว่าตามมาหรือเปล่าไปขี่รถ มีรถเฉยคนอะไรจะดวงดีขนาดนี้ถ้าไม่มีรถเนี่ยผมก็จะเดินอ้อมเข้าโรงเรียนนะฮะแล้วก็ขึ้นโรงงานเล่นต่อที่โรงงานนะ แต่ต้องรอดูวงก่อนครับว่ามันอยู่ไหนนะ แต่วงมันกินโรงงานแค่นิดเดียวไงทุกคนแล้วคือเหลี่ยมโรงงานผมไม่ค่อยชอบเล่นครับมันเล่นยาก มันแบบที่หลบไม่ค่อยเยอะนะถ้าเราไม่ได้ขึ้นด้านบนนะ โห ผมจะมาเล่นตรงนี้จริงเหรอแล้วประเด็นคือมีตัวด้วยบนหัวผมไปดีกว่า ไปทุกคนเขาคงไม่ยิงหัวเรานะตอนนี้14คนแล้ว เดี๋ยวไปหาที่โซนยิงเอาคิวก็ได้คือเราจะต้อง save แต้มให้มากที่สุด ไปฮะลุยเดี๋ยวผมไปเล่นตรงโรงเรียนนี้แล้วกันนะครับตรง นี่คือเราบวกเต็มแล้วนะแต่อยู่ที่เราว่าเราจะเอาที่1นะครับหรือเปล่าถ้าผมเอาที่1เนี่ย จะบวกประมาณ25 24นะเวลาได้ที่1นะครับมันก็แล้วแต่เกมไม่รู้นะว่าเขานับยังไงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมได้ที่1นะครับบวก25นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์ยังไงนะครับหรือว่าเขาได้ความรู้ยังไงก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย